เฮ้ยอยู่นิ่งๆดิเออเออส่งไหน
โอ้เอาเอาส่งโจรครับ
กูจีนะ
อ่าผมขอโทษครับ
โอ้โอ้โอ้มีตาหรือเปล่าขับรถไปดูตามมาตาเรือเลย
เอ้าสวัสดีครับคุณทอมมี่กลับมาแล้วเหรอครับ
อ้าวสวัสดีครับคุณรปภเออคือว่ารบกวนช่วยเปิดเออให้ผมเข้าไปจอดรถข้างในได้ไหมครับ
อ๋อได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมกดปุ่มให้เออ เอาเชิญครับ
โอเค ขอบคุณครับ โอเค
อ่าอ่าอ่า
เอาสวัสดีครับคุณน้องมี่สวัสดีครับคุณน้องมี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาเฮ้ยเป็นไงบ้างหวัดดีหวัดดี หวัดดีหวัดดี เอาไอ้คนนี้เป็นไงบ้างเนี่ย
อร่อยมากเลยครับ
โอ้กินเยอะมากเลย อุ้ย
อืม
เออกินเยอะๆกินเยอะๆโอ้โหกินเยอะๆ
ชอบมากเลย
ได้โตไว
ไม่ได้มาเมืองนี้ตั้งนานจะเป็นยังไงบ้างเนาะ เอิ่มคุณรปภครับ คุณรปภฮัลโหล
เออเออเอออะไรครับ
จำผมได้ไหมครับเนี่ยคุณรปภ
เออ เออ เออเออคุณซัตเตอร์เหรอครับเออเออผมคือผมผมขอโทษครับที่ผมหลับเออผมไม่ได้หลับครับเออเออผมกินข้าวสบายมากเลยครับ
เออ เออจะว่าไป คุณรปภครับ มูลนิธิของผมจะเสร็จเมื่อไหร่ครับ
เออเอออ๋อก็คุณครับอีกนานเลยนะครับเพราะว่าพวกเราเพิ่งเอ่อขึ้นขึ้นโครงกันเองเลยครับ
โอ้แย่เลยนะเนี่ยผมต้องรออีกนานเลยใช่ไหมเนี่ย เออจะว่าไปเรื่องสำคัญเลย ความปลอดภัยของพนักงานของผมเป็นไงบ้าง
เออท่านไม่ต้องเป็นห่วงไปเลยครับเพราะว่าการดูแลความปลอดภัยที่นี่มันสุดยอดมากเลยครับผมรับรองแน่เลยครับว่าที่นี่ไม่มีใครเจ็บปวดแน่นอน
เออมือกูขาดไปแล้ว
โอ้
โอ้ยใครวะเนี่ย อุ้ย
ช่วยเปิดให้ผมด้วยนะครับ
โอ้ได้ครับได้ครับ เชิญครับ โอ้ใครวะ
เอิม ฮัลโหล
อะไรอ่ะ
มาหาคุณทอมมี่ครับผม
อ้าวอีเชฟหน้าตดมันอยู่ข้างในร้านอ่ะ
เออ ขอบคุณครับ คุณทอมมี่ครับ
อืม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 อ้าวไอเตอร์หวัดดี
พี่ต่างหากเป็นไงบ้าง
โอ้พี่ก็สบายดีอ่ะเปิดร้านรุ่งเลยอ่ะเออว่าแต่ไอเตอร์มาที่นี่ทำไมอ่ะ
พี่ครับ ผมมีเรื่องให้พี่ช่วย
เออเดี๋ยวแป๊บนะเตอร์เดี๋ยวพี่ขอไอ้กินน้ำก่อน
โอเค
ขอหน่อยตรงนี้ โอเค อ่ะโอเคมีอะไรว่ามา
คือมันเป็นเรื่องด่วนมากเลยครับ
อู้ด่วนแค่ไหนเหรอ
มันยิ่งใหญ่มากเลยครับ
อุ้ยถ้ายิ่งใหญ่มากๆเลยพี่ช่วยได้อยู่แล้วแหละเอ้ยพี่อยากช่วยนะ มีอะไรช่วยไหม
พอดีผมอยากให้พี่ เอ่ม <gasps> ช่วยตามหาคุณฟานอสได้ไหมครับ
อะไรนะ อุ้ยเตอร์พูดพูดออกมาได้ไงเนี่ยมึงอะเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะหาตัวมัน
พี่ครับ ขอร้องนะครับ
เฮ้ยจะบ้าเลยเตอร์ และไอ้ฟานอสนี่คือมันหาตัวแทบไม่ได้เลยนะมันปิดส่วนตัวคือยังไงไม่ไม่ระบุตัวตนแล้วอะเตอร์คือมันถูกปิดแบบปิดตัวตนไปแล้วอะเหมือนมันไม่ไม่ไม่มีตัวตนแล้วอะเตอร์ขนาดพ่อโตเรายังทำไม่ได้เลยและนับภาษาอะไรกับพวกเราอะ
อืม อ๋อ รู้ละ
นึกอะไรออกอะ
คุณครับ คุณครับ คุณครับ
อ้าวเอามาแต่เมื่อไหร่เนี่ย
มาตั้งนานแล้วครับ แต่ผมเห็นคุณกินอยู่ผมก็เลยไม่กล้าทัก
โอ้การหลังใจทำให้เสียเวลาดิมีแล้วก็ทักเลยดิโอ้ อ่ะอ่ะแล้วมาแล้วมีอะไรอ่ะอ่าตัวอะไรเข้าบ้านหรือว่ามีโจรมาขโมยลูกกวาดหรืออะไรอ่ะ
คุณครับ ผมแค่มาแจ้งคนหายครับผม
เอ้ยคนหายนี่เรื่องใหญ่นะไหนเราบอกลักษณะของคนที่หายไปดิ
ผมมีแต่รูปอะครับ เนี่ย
อ่ะไหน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  อ่าแล้วเรามีเอ่อประวัติหรือว่าชื่อไหมของคนหายอ่ะ
ผมมีแต่ชื่อครับ เออเขาชื่อฟานอส
เอ่อฟานอสเหรอฟานอสฟานอสเฮ้ยจ๊อบหาคนที่ชื่อฟานอสหน่อยดิ
ได้ครับเฮีย เออเฮียครับเออไม่มีคนที่ชื่อฟารอนอยู่ในระบบนะครับ
อ้าวทำไมไม่มีอ่ะเฮ้ยแล้วเราเราบอกชื่อถูกไหมเนี่ย
ใช่ครับ ชื่อนี้แหละครับ สะกดถูกด้วย
เออไอ้หนุ่มเออมันมันไม่มีชื่อนี้ในระบบจริงๆนะหนุ่ม
เดี๋ยวนะ เออว่ะ ฟานอสเขาไม่มีบัตรประชาชนหรืออะไรอย่างอื่นเลย เขาไม่มีตัวตนอยู่ในฐานข้อมูล โอ้
เฮ้ยคนที่มาแจ้งนี่มันมีตัวตนบนโลกหรือเปล่าแล้วแกมา แจ้งความเท็จเฉยๆอ่ะ
เออ เอิม ก็ประมาณนั้นแหละครับ
เฮ้ยนี่คุณจะมาแจ้งความเท็จได้ยังไง นี่ผมต้องเสียเวลาเพราะคุณนะเวลางานผมเนี่ยผมต้องตั้งนั่งกินขนมให้หมดเนี่ยลูกกวาดเนี่ยรู้ไหมมันเสียเวลาแค่ไหนคุณ
อืม คุณครับผมพูดความจริงนะครับ
แล้วคนบ้าอะไรไม่มีบัตรประชาชนอะไรเป็นข้อมูลส่วนตัวเลยล่ะแบบนั้นมันผิดกฎหมายนะรู้ไหม
อ้อชิบหายแล้วกู
นี่คุณรู้ไหม ผมมาเจออย่างนี้มาหลายครั้งแล้วนะผมโดนหลอกอย่างนี้ไม่รู้กี่ครั้งแล้วผมคิดว่าผมจะไม่โดนแล้วนะแต่คุณกลับมาหลอกผมในครั้งนี้อีกอ่ะ
อืม เออ
เออโอ้แต่งตัวก็ดีดูมีฐานะแต่กลับมาหลอกตำรวจอย่างพวกเรา
เออคุณ เฮ้ยคุณตำรวจ
อะไร
ถึงเขาจะไม่มีชื่ออยู่ในฐานข้อมูลก็ตามแต่เขามีตัวตนจริงๆนะครับและด้วยโปรด ช่วยผมหาเขาด้วยนะครับเดี๋ยวผมกลับงามๆเลยอะ
อ่าผมเข้าใจผมเคารพในความพยายามตามหาเพื่อนของคุณนะแต่คุณต้องเคารพในหน้าที่ของผมด้วยนะถ้ายิ่งเป็นอ่าบุคคลต่างพื้นที่หรือว่าคนต่างถิ่นนะผมไม่สามารถหาได้หรอกมันเป็นกฎหมายนะ
เอิมสรุปคุณจะไม่ช่วยผมใช่ไหมครับ
อ้าวมันจะเป็นไงหนมโทษที โอ้ยต่างถิ่นเนาะต่างถิ่น
โอ้ย ถ้าไม่ใช่ตำรวจแล้ว ใครจะตามหาได้ล่ะเนี่ย ทำไงดีทำไงดีทำยังไงดีทำยังไงดีเออ เดี๋ยวนะ โอเค ฉันรู้แล้ว
อ่า อ่า เตอร์ มึงไปแจ้งตำรวจจริงดิ
ถ้าพี่โตช่วยไม่ได้ก็ต้องเป็นตำรวจได้เหรอครับ
โอ้ย พ่อโตยังทำอะไรไม่ได้เลยเอ้ยแล้วตำรวจจะทำอะไรได้ล่ะ คิดดู
ถึงตำรวจจะช่วยไม่ได้แต่ผมมีไอเดียแล้ว
อ้ายไอเดียอะไรอีก ตำรวจไม่ได้แล้วจะให้หมอพยาบาลช่วยแทนเหรอ
ไม่ใช่พี่ แต่เป็นแผนที่โคตรสุดยอด มาก
โอ้ยอะไรอีกวะเนี่ยโอ้
พี่ทอมมี่ชวบ
หึ
รู้ไหม ที่สถานีตำรวจอะ ผมเจออะไร
เออเจออะไรเจอพีเหรอโอ้เป็นข่าวดีรอบหลายปีนะเนี่ยไม่พี่ไม่เคยเจอเลยเนี่ยเป็นไง
พี่นี่ใช่เวลามาตลกเหรอครับพี่ นี่ซีเรียสอยู่นะ
อ่าพี่ตลกไง
รู้ไหมสิ่งที่ผมเจอคือ
เออ
รูปโลกนี่ไง
หึ ไหนดูดิ มัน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 ก็โล่งนี่ ทำไม
ผมไม่ได้หมายถึงแบบนั้นครับพี่
โอ้ ไอเตอร์เตอร์จะเอารูปโลกไปยัดตัวตัวเองเหรอ โอ้ยพี่ล้อเล่นไอเตอร์เออมีอะไรก็พูดพูดมาไม่ต้องน้อยใจไปมันมีอะไรก็พูดมา
เราจะเดินทาง ทั่วประเทศ ครับผม
เออพี่ว่าไม่นะ
อ้าว ทำไมอ่ะ
อ้ายอิเตอร์ต้องเข้าใจนะคือทั่วประเทศไทยเราอ่ะคือมันเราจะหาที่ไหนจะเจอคือเราก็ไม่รู้ที่กบดานฟันนอตด้วยและอีกอย่างคือพี่ก็ต้องดูแลร้านอ่ะ
เรื่องนี้ไม่ต้องเป็นห่วงครับมูลนิธิสปินวอร์ผมจะออกค่าเดินทางให้ครับผมเรื่องแค่นี้จิ๊บๆครับเดี๋ยวผมจัดการเอง
เออเตอร์นี่มันร้านพี่พี่พี่คือพี่ไม่ค่อยให้อยากให้ใครมาดูแลเท่าไหร่คือรอบที่แล้วร้านเราก็พังไปแล้วอ่ะเตอร์
โอ้พี่ไม่เป็นไรหรอกครับพี่ทุกคนที่ผมจ้างมาไว้ใจได้หมดแหละครับพี่แถมมีฝีมือมากด้วยจริงสิลืมไปเรื่องหนึ่งเฟิร์สอยู่ไหนครับ
อะไรเตอร์ ฮะเฟิร์สเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ย
เฟิร์ส
เออไม่รู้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 หลงทางหรือเปล่าไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
พี่ไม่ต้องโกหกผมเลยผมแค่อยากรู้ว่าเฟิร์สอยู่ที่ไหน
อุ้ยไอ้เฟิร์สมันหลงทางไปตั้งห้าเดือนที่แล้วหนูพี่ก็ยังหาไม่เจอเลยเนี่ยตอนเนี้ยตอนนี้ก็ยังหาอยู่เลยเนี่ย
เลิกลักขั้นสุดจริงๆเลยเออก็ขึ้นอยู่กับพี่นะครับถ้าพี่สนใจแล้วก็โทรหาผมได้ทุกเมื่อ
อืมโอเคโอเคโอเค
โชคดี
<sighs> เอ้ยง่วงนอนเอ้ยไม่นอนไปเล่นเกมดีกว่า
โอ้ยวันนี้
เฮ้ย ในสุดก็ได้สูดอากาศบริสุทธิ์สักที
อ๋อเจ้านายครับตอนนี้ผมเห็นคนที่ขั้นเอ็ดคนที่ท่านต้องการแล้วครับเออโอ้แล้วครับโอโอโอเคครับอ่า
จบงานนี้แล้วก็เรารวยเละแน่ <laughs>
อู้ใช่แล้ว